เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมสุดหล่อเยอรมันนะครับกับ BMW Series สาม นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ เบนซิน อี เก้าสิบ นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ หายากแน่นอนสภาพนี้ราคานี้นะครับ ผ่อนได้ หกพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ เจ็ด ปีนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ บี เอ็ม สวยๆทรงหรูดูดี และก็หล่อมากๆนะครับ คันนี้มือเดียวไม่เคยชนนะครับ ไมล์แท้ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลมาดีสุดๆ สภาพดีไม่เคยชน ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ รอเลยครับ ใครที่กำลังหานะครับ ราคาและสภาพนี้หายากมากๆนะครับ บอกเลยว่าถ้าเจอที่อื่นเปิดแรงกว่านี้แน่นอน รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ราคาสภาพสุดยอดนะครับ ภายในสวยหรูนี่เลยครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake พวงมาลัย Multifunction มีแอร์หลัง เบาะคู่หน้าไม่ปรับไฟฟ้าครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยหล่อๆเลยครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนนะครับ ผ่อนได้ หกพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ เจ็ด ปีนะครับ กับรถสวยๆดูดีในสไตล์ยุโรปนะครับ การดูแลก็ตามอู่ของ บี เอ็ม ก็มีเยอะนะครับ ยังมีครับ ใครที่เล่น บี เอ็ม อยู่ก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเมื่อเทียบสภาพกับราคาแบบนี้แจ่มแน่นอนนะครับ สวยมากๆนะครับ นานๆจะมีมานะครับ มาในสภาพที่งามสุดๆนะครับ หล่อๆเลยครับ สไตล์นี้ใครถูกใจนะครับ นี่เลยครับ อี เก้าสิบ นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Minor Change มาแล้ว พวงมาลัยเบาๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนรถสวยสมบูรณ์นะครับ มาชมเช็คนะครับ สีสวยเงางามครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆแน่นอน ขับนิ่มๆก็เยอรมันนี่แหละครับ มาเลยครับ มาเลยครับ ถูกใจใครบ้างหรือไม่ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย จัดส่งให้ได้ทั่วไทย รีบจับรีบจองรีบพิจารณานะครับ หลุดแล้วหลุดเลยราคานี้สภาพนี้ก็ไม่ได้เจอครับ แน่นอนว่าไม่มีอีกแล้วครับ รับรองว่า หายากครับ สภาพนี้ถ้าใครอยู่สายเยอรมันสาย บี เอ็ม นะครับ จัดไปเลยครับ จัดไป ลองชมเช็คดูรถทดลองขับบินบุรีนะครับ โทรมาได้เลยครับ ติดต่อมาได้เลยครับ จะไฟแนนซ์จะสดเจรจาต่อรองคุยกันได้ครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ รอไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน เบนซินนะครับ เครื่อง สองพัน เบนซิน เอาละครับ เอาละครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ สำหรับคันนี้สวยหล่อหรูดูดี สไตล์ยุโรปนะครับ